ตอนนี้เราอยู่ใน Future Hub นะครับ นี่เป็นโซน Hub ที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างของ Kingston เอาไว้ ภายในงานนี้ มีโซน Enterprise มีโซน Creator มีโซน Rocker และมีโซน Gamer นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งอย่างเป็น Smart Living ด้วยด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าแต่ละโซนของ Kingston นั้นเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ด้านนี้ครับจะเป็นโซน Creator Gadget นะครับ เป็นโซนที่รวบรวมผลิตภัณฑ์สำหรับ Creator ไว้สำหรับทาง Kingston นะครับ นี่คือเคสที่เขาบิวมาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลงลึกในรายละเอียดกัน โดยตัวนี่คือ สอง ดี RAM ที่หลายๆคนอาจจะได้เห็นกันมาแล้ว นี่คือ Kingston Fury Beast DDR ห้า นะครับ และ Renegade DDR ห้า สอง RAM คู่หูที่ผมมองว่าปัจจุบันนี้ยอดขายนะครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศขายดีมากๆ ออกแบบมาเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็การ paint สีใช้การ paint ในรูปแบบด้าน โดยปกติเราจะเห็นตัวแผงแรมการระบายความร้อนของเขา ส่วนใหญ่ก็จะเงาเงาเป็นรอยนิ้วมือได้ง่าย แต่ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่างานดีครับ สีละเอียดดีมาก รวมไปถึงอย่างตัวนี้ที่สูงขึ้นมาอย่าง Renegade เองนะฮะงานสีต่างๆ ดูดีทีเดียวนะนี่ฮะเช่นกันกับในฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นในฝั่งของตัว KC สามพัน นะครับ KC สามพัน เองก็เป็น SSD ที่โอเคละเราเห็นกันในฝั่งของ พี ซี มาเยอะแล้ว แต่เขาอยากจะนำเสนอว่าด้วยความทนทานด้วยความเร็วของเขา เขาเอามาใช้กับ เอ็น เอ เอส ได้อย่างสบายๆเลย รวมไปถึงอย่างนี้คือตัว XS สองพัน นะครับ external SSD ที่ทนแดดทนฝนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเอาไปใช้งานแบบนอกสถานที่แบบสมบุกสมบัน แน่นอนว่าออกกองต่างๆ ฟินเลยครับ และตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เจ้าเรียกว่าเป็น Hot Swap แล้วกันนะฮะ ใช้กับในฝั่งของตัวนี่ฮะการ์ดกล้องเนาะ Micro เอส ดี เอส ดี card ยู เอส บี ต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถถอดเนี่ยกรณีที่เราเอาไปทำงานเนาะเอาไปเป็น card reader สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็พกออกไปปุ๊บเอากลับมาวางตัดงานโป๊ะจบเลยนะครับ เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี Type C สามจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในฝั่งของ RAM ที่เป็นตัว RAM สำหรับนี่ Renegade Pro นะครับ เน้นในเรื่องของความทนทานความเสถียรภาพที่มากกว่า Renegade ธรรมดาสำหรับคนที่จริงจังมากๆ ในด้านการทำงานโดยเฉพาะกับกลุ่ม Workstation ต้องตัวนี้เลย เช่นกันนี่คือฝั่งของ demo โชว์ไฟนะครับ ทั้งในฝั่งของ Fury Renegade ต่างๆนะครับ ที่สำคัญใครที่ไม่ชอบไฟ Fury Beast เขาก็มีตัวที่ไม่มีไฟมาเหมือนกัน ราคาถูกลงไม่ต้องมีไฟก็สวยได้นะครับอ๋อลืมพูดถึงไปนะครับ ตัวแรมที่ใส่อยู่ในเครื่องนี้ เรียกว่าเป็นอะไรที่แจ๋วมาก เพราะตอนนี้ครับเขามีแรมรูปแบบใหม่ออกมาที่เป็น สิบสองกิกะไบต์ ยี่สิบสี่กิกะไบต์นะครับ และแน่นอน สี่สิบแปดกิกะไบต์ ในตัวนี้ใส่แรมมาในรูปแบบ เก้าสิบหกกิกะไบต์ หลายๆคนอาจจะงงๆหน่อย แต่เขาใส่คู่กันแผงละ สี่สิบแปด เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูในหน้าจอนี้ครับ นี่ฮะ เก้าสิบหกกิกะไบต์นะครับ นี่ฮะ แค่ สองแถวได้ เก้าสิบหก แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะได้แรมไปใช้งาน บางคนอาจจะใช้น้อย สิบหกกิกพอ บางคนพื้นที่จำกัดอยากจะได้แบบ สี่สิบแปด เก้าสิบหก ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ มาดูในฝั่งของเกมกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับ product ใหม่ๆของเขา โอเค หน้าตาเราอาจจะคุ้นเคยกับตัว RAM Fury Renegade ไปแล้วนะครับ ตัว DDR ห้า อาร์ จี บี นะ แต่ตัวนี้ไม่เหมือนก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ามีในเวอร์ชั่นที่เป็น Non-Binary สิบสองกิกะไบต์ ยี่สิบสี่กิกะไบต์ และสูงสุดที่ สี่สิบแปดกิกะไบต์ bus นะครับเขามีมาให้ถึง bus เจ็ดพันสองร้อย เลยนะ นี่ฮะ นี่เลย bus เจ็ดพันสองร้อย โอ้โห พร้อมกับ SSD Renegade ตัวใหม่ที่มี Heatsink มาด้วย นี่เขาโชว์ในเรื่องของเอฟเฟกต์ไฟผ่าน Fury Control ซอฟต์แวร์ปรับแต่งไฟที่สามารถปรับแต่งได้ถึง สิบแปด รูปแบบนะครับ เพิ่มความสวยในเครื่องเราได้เป็นอย่างดี เพราะว่ามีทั้งการปรับ speed ความสว่าง Delay แอล อี ดี Range นะครับ มีปรับ Direction ได้ปรับสีได้ สิบหกจุดแปด ล้านสีเลย รวมถึงด้านนี้ นี่ Fury Beast ก็มีเหมือนกันนะครับ ที่เป็นแรมความจุตั้งแต่ แปด กิกไปจนถึง สี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แรมนะครับ สิบสอง กิกะไบต์ หรือ ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ หรือ สี่สิบแปด ถ้า สี่สิบแปด เนี่ย สองแถวนะครับ ก็จะเป็นตัว เก้าสิบหก ใช่ไหม พอใส่ สี่ แถวรวมกันจากเดิมที่อาจจะได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เขาจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิกะไบต์ บอกเลยว่าจุกๆแน่นอนนะครับ โอ้โห แรมนี่คือแรมปัจจุบันที่จะลากไปยันอนาคต แต่แรมสำหรับเครื่องที่หลายๆคนอยากจะอัปเกรดนะครับ เรียกว่าบางคนยังตัดใจไม่ได้ที่จะมา DDR ห้า ยังอยากใช้เครื่องเก่าอยู่ เร็วๆนี้นะครับ เขาจะ redesign แรมโฉมใหม่ในแบบ DDR สี่ ยังไม่ทิ้งนะครับ ตัวนี้เป็น Fury Beast และ Fury Renegade ในรูปแบบ Non อาร์ จี บี และ อาร์ จี บี นะครับ มาในดีไซน์ใหม่แบบ DDR สี่ bus สามพันสองร้อย bus สามพันหกร้อย bus สี่พันสี่ร้อย bus ห้าพัน กว่า รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับแรมในกลุ่มของ DDR สี่ จากทาง Kingston ครับ โซนด้านนี้ครับ Smart Living นะครับ เป็นโซนที่ทาง Kingston Memory เขาแอบแฝงไว้อยู่ด้านในหมดเลย จะเรียกว่าแอบแฝงไหมก็ไม่เชิง เพราะว่าสินค้า ทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันนั้นใช้ Memory ของ Kingston เป็นส่วนประกอบที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างตัวนี้ กล้องหน้ารถใช่ไหมฮะตัวนี้ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันกับ บี เอ็ม ผมนะ มี Memory ที่จะเป็นลักษณะนี้ครับ แอบอยู่ด้านใน ฝังอยู่ด้านในเป็น Hidden Memory ฝังอยู่นะครับ อย่างตัวกล้องหน้ารถ อย่างตัวโดรน ดี เจ ไอ นี่ก็อยู่ด้านในเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะ ก็มีตัวแรมเข้ามาเกี่ยวด้วย มี ซี พี ยู อยู่ด้านใน มีแรม มีที่เก็บข้อมูลต่างๆ อย่างตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ ก็มีนะครับ รวมไปถึงด้านนู้น นี่ อย่างเครื่องเกมที่เป็นพวกคอนโซลต่างๆนะครับ ตัวแท็บเล็ตหรือแม้แต่ตัวนี้นะครับ เป็นปากกาแปลภาษาของเขา นี่ฮะ เวลาใช้งานเราสามารถที่จะเอาตัวนี้นะครับ มา read คำศัพท์ได้เลยปึ๊บ แล้วก็จะแปลออกมาเป็นภาษา ก็มีการใช้งานตัว Memory ของ Kingston อยู่ด้านในเช่นกัน ส่วนด้านโน้นเราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อย่างพวกอุปกรณ์คอมต่างๆนะครับ โน้ตบุ๊กเอยแท็บเล็ตเอยก็จะใช้นี่ตัว ดี แรม รวมถึงนะครับตัว NAND นะครับที่เป็น ทรี ดี NAND ต่างๆ หรือจะเป็นตัว เอส เอส ดี นั่นเองที่เราคุ้นเคยกัน ไม่พ้นแม้แต่กระทั่งด้านนี้ครับ นาฬิกา Apple Watch นะครับ Smart Watch ต่างๆ มาจนถึงในกลุ่มของที่เป็นตัวแบรนด์ดังๆ ก็เลือกใช้ Memory ของ Kingston ครับ นี่ก็คือในฝั่งของ Vlogger นะครับ ในฝั่งของพวก Micro ในฝั่งของ เอส ดี card ต่างๆ นะ ก็จะมีรุ่น Canvas Select Plus Canvas Go Plus Canvas Reaction Plus นะครับ ก็จะมีสเปคที่แตกต่างกัน จะเห็นว่าตัว speed เริ่มตั้งแต่ ร้อย เมกะไบต์ต่อวิ มาถึง สามร้อย เมกะไบต์ต่อวินะครับ สามารถเลือกใช้กันได้ตามความเหมาะสมเลยตัวนี้เหมาะสำหรับบล็อกเกอร์ vlogger ต่างๆ เดินทางบ่อยๆ ถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ เพลินแน่นอน รวมถึงตัวด้านนี้สำหรับคนงบน้อยราคาประหยัดนะครับ ก็มีให้เลือกกันเนาะสำหรับงานพวก โฟร์ เค ต่างๆ ก็ใช้ได้ ด้านนี้ก็จะเป็นตัว เอส เอส ดี นะครับ มาในรูปแบบ thumb drive ที่สามารถอย่างนี้ได้ นี่เป็นเหมือนแฟลชไดรฟ์เลย พกพาได้สะดวกมาก เช่นกันกับเจ้านี่ครับ นี่ Kingston เอ็กซ์ เอส พัน external เอส เอส ดี ความจุสูงสุด สอง เทราไบต์ มี หนึ่ง เท มี สอง เท read write หนึ่งพัน เมกะไบต์ต่อวิ รวดเร็วฉับไว ราคาประหยัดครับ แล้วก็ในฝั่งของด้านนี้ก็จะเป็นตัวมินิมินิแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ก็คือในฝั่งของ Rocker นะครับ โซนนี้เป็นโซน Enterprise นะครับสำหรับสายแบบองค์กรขนาดใหญ่เลย Data Center ต่างๆ มีทั้ง ดี แรม และ เอส เอส ดี ตัวใหม่ที่แน่นอนครับ มาในเรื่องของความทนทานและขนาดในระดับ แปด เทราไบต์ นี่ดีไซน์สำหรับงานใหญ่ๆเลย รวมถึงนี่ครับ ตัวนี้คือ เอส ดี card ที่ทนความร้อน ทนความเย็นได้ ในแบบติดลบขั้วโลกก็ได้ หรือในโรงงานก็ใช้ตัวนี้ได้เช่นกัน ตรงนี้ชอบมาก เอาไว้แอบเมีย <laughs> ยู เอส บี Flash Drive สำหรับเอาไว้แอบเมีย กดรหัส ถ้าไม่กดเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น demo โชว์สำหรับตัวแรมใส่กันแบบจุกๆ แบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบหก ตัว จริงๆ มันยังใส่ได้อีกนะ ถือว่าแน่นมาก นี่คือในฝั่งของตัวพวก Data Center ต่างๆ ที่เขาเอามาจัดแสดงโชว์ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ ห้อง Kingston โอ้โห เหมือนอยู่ในมิติกาลเวลาเลยครับ ข้างใน product เยอะมากจริงๆ อยากลองแรมมากเลยอ่ะ เก้าสิบหก กิกโคตรเดือดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าได้ลองแล้วจะเอามารีวิวให้ชมกันนะครับ ขอบคุณทาง Kingston มากที่เอื้อเฟื้อให้มาถ่ายห้องแบบนี้โคตรเจ๋งเลยครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เราจะมาอัปเดตกันต่อนะ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ